ค่ะ เชิญชวนปิดท้ายสักนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงต้องมาช้อปปิ้งที่นี่ งานของเราตลอดหนึ่งเดือนเต็ม
ครับผมก็ผมผมว่า ห้างแพลทินัมของเรานะครับทุกคนคนไทยทุกคนเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละรู้จักเป็นอย่างดีนะครับเป็นห้างที่มีของแทบจะครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้เองหรือเอาไปใช้ต่อหรือจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยห้างแพลทินัมถือว่าเป็นห้างแรกที่ทุกคนนึกถึงฉะนั้นนะครับในช่วงเทศกาลแบบนี้ในช่วงที่ เขาเรียกแฟชั่นของเสื้อผ้ากำลังมาให้คุณได้แต่งตัวได้มากขึ้นอยากให้ทุกคนมาสนุกกับการแต่งตัวสนุกกับการจับจ่ายซื้อของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเอาไปให้คนอื่นหรือให้ตัวเองนะครับแนะนำก็ให้มาที่แพลทินัมแห่งนี้แล้วกันครับ
ค่ะ คุณ Esther ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะเอ่อทุกๆคนนะคะให้มาที่ แพลตินัมแฟชั่นมอลล์นะคะก็อย่างที่บอกมีแฟชั่นหลากหลายเป็นการอัปเดตเทรนด์ตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นแบบว่าช่วงหน้าฝนนี้ด้วยก็จะมีเอ่อแฟชั่นใหม่ๆเข้ามาก็อยากให้มาดูของกันนะคะค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งคู่จะยังคงอยู่บนเวทีกับเราค่ะ และขอกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายบริหารอาคาร ศูนย์การค้าเดอะแพลทินัมแฟชั่นมอลล์ค่ะ คุณสิริชัยประพันธ์ธุรกิจนะคะ ขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณ Esther ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ น่ารักมากๆค่ะวันนี้อิ่มอกอิ่มใจ นำของสุดรักสุดหวงของทั้งคู่เลย มาเพื่อทำการประมูล เดี๋ยวรอบนเวทีสักครู่นะคะลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญคุณสุกัญญาสีเบนค่ะท่านผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดศูนย์การค้าเดอะแพลทินัมแฟชั่นมอลล์ขึ้นมอบช่อดอกไม้นะคะให้กับคุณชอนของเราด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่ารักค่ะ ตลอด สามสิบ วันเลยเรียกว่าหนึ่งเดือนเต็มๆได้ช้อปปิ้งกันแบบจุใจเดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสี่ท่านถ่ายภาพร่วมกันค่ะเชิญเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่ารักนะคะทั้งท่านผู้บริหารของเราค่ะ มาร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ งานดีๆแบบนี้ค่ะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่มีที่นี่ค่ะศูนย์การค้า The Platinum Fashion Mall นะคะจัดงานดีๆให้เราทุกคนนะคะได้มาช้อปปิ้งสินค้ากันแบบจุใจตลอดหนึ่งเดือนเต็มๆเลยค่ะพลาดไม่ได้ค่ะไม่เว้นวันหยุดเลยสามารถมาช้อปปิ้งที่นี่กันได้ กิจกรรมทั้งการช้อปปิ้งนะคะและการแบ่งบุญนะคะหรือว่า แบ่งรายได้นะคะไปมอบให้กับผู้ประสบภัยชาวเนปาลด้วย และลำดับต่อไปค่ะต้องขอกราบเรียนเชิญคุณจิระพรพนิชพันธ์ค่ะบรรณาธิการบริหารนิตยสารชีสและลุคเกอร์นะคะขึ้นร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีค่ะ และเรียนเชิญคุณต๊อกแต๊กเหมกรค่ะหมอดูเอสีเงินล้านชื่อดังและคอลัมนิสต์ดูดวงเดลี่จากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกค่ะ อีกหนึ่งท่านค่ะคุณกุลวิทย์บุญสุภากรนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท Tourism Event Agency ค่ะขึ้นถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีค่ะ เรียกว่าทุกท่านนะคะก็มีส่วนสำคัญค่ะที่ขับเคลื่อนงานในครั้งนี้นะคะให้ประสบความสำเร็จและเกิดขึ้นค่ะ นอกจากได้ช้อปปิ้งแล้วนะคะก็ยังได้บุญกันด้วย หลากหลายกิจกรรมค่ะสามารถติดตามกันได้ ต่อเนื่องเลยค่ะหนึ่งเดือนเต็มๆ เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามนะคะ มองกล้องด้านหน้าเวทีแล้วนะคะอย่าลืม เดี๋ยวขอกล้องด้านหลังด้วยนะคะตากล้องสุดหล่อค่ะยกมือขึ้นนิดหนึ่ง มองกล้องด้านหน้าด้วยนะคะทางเข้าโซนหนึ่ง